เอาขอเสียกันหมดแล้ว ไม่ยาอาจารย์ขอสิบบาทเนี่ยคอยเสียเนี่ย บอบอบอ เสียดีบอพะนะเอ้า ไม่ผมเป็นคนแบบ เอาจริงๆผมเป็นคนสนุกสนานนะผมเป็นคนที่ friendly ผมเข้ากับคนโคตรง่ายเลยผมบอกเลย ถ้าใครรู้จักตัวตนจริงๆของผมจะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่เอาว่าไงผมเป็นคนกวนตีนเด้อผมจะบอกเด้อ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสนะครับเป็นคนสนุกสนานเฮฮา เอาอีหลีเป็นจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮามาก แบบมักมักม่วนมักม่วน จริงๆคือ มักสนุกสนุกแห้งบอกเลย ถึงไหนถึงกัน บอกเลยกับศิลสิทธิ์นี่ ออกไปทางปวงบอกเออไปทางปวงปวงในอยจักหน่อยครับคือถามเพื่อนครับถามคนรอบข้างได้เลยไปถามเจถามไผเบิ่งก็ได้เลยว่า เขตสิเป็นคนที่ friendly แล้วก็ มักม่วนมักม่วนแห้ง เป็นคนที่สนุกสนานครับ อีหลี นั่นล่ะคือเสน่ห์ของเขตเนาะก็ อืมนิดๆน้อยๆครับอันเรื่องความกวนตีน <laughs> ไอ้เรื่องกวนตีนว่านิดน้อยกวนตีนหลายเติบอยู่ อันนี้เรื่องจริง อีหลีหรือบักหลี อัน <laughs> มุกเจ้าบ่ได้แม่ อันนี้อันนี้มันบ่หัวไงก็เลยต้องเหยาะเหยาะแอวให้มันหัว ต้องจันจักกะจีเจ้าของให้มันหัว
อิหยังวะ
แม่จุฮ่าฮ่าอิหยังบ่อิหยังละ หัวให้เพิ่นซื่อ เล่น